ยังเนาะบ่
มาปลาดุกปลาดุก
ฮะ ปลาดุกบนโรงเรียน
แมน
ไปเลย โอ้
ตัวขี้หลายแห้งตัวขี้หลายแห้ง
โอ้ยมันได้ควรเลย ตีนเส้นบุเข่งดอกคือแนวนี่
พุ่นน่ะลอย บื้ย ตัวแหลก
ตัวแหลกแหกหมานปลาดุกครับผม
<laughs>
แต่ว่ามันเป็นลังแหลกเด้
ตัวงามเนาะ นี่แหละสิได้ปนแหลง
ลูกกี่ดินซะก่อน โอ้ย ก็ว่าแต่เพิ่นนี่แหละสิคัก
บ่มีเนาะ
บ่มีคือควร เอา ขึ้นบ้านย่างเสืออยู่ดอก
ดึงกัน
เอาเนาะ
แม่จ้ะ
ครับแกงแล้วเด้อครับพามากูเบ็ดบ้าน
ปลายังหลาย
ของกัง
ตายคอเลาะ
ตายเลยติดใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนป่านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพญาแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าหาอยู่หากินเนาะ
จ้าลงน้ำลงห้องคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดครับผม กะมองมานำอยู่พื้นหนึ่งมองทีแต่ว่าจักสิมีหม่องใส่จักบ่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
ครับใส่เป็นเหยื่อเขียดครับมื้อนี้ บังอยู่ข้างหลังครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์ไปลุ้นไปชมน้ำลุงน้ำหลานครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ครับให้เป็นลุงในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม ลงว่างเลยนะ ใส่เป็นเหยื่อเขียดเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม กะหากินตามธรรมชาติครับผม มาขอกินขออยากนำเจ้าที่เจ้าทาน ส่งให้มาในเด้อ
จักสิ แม่นจ้ะ
ครับผมครั้งแรก
ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันเด้อจ้ะ
ครับ ครั้งที่สองครับ ครับถ้ายามเด็ดเด้อครับยามกลับเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับใส่ใส่ขึ้นไปแล้วก็ยามกลับครับผม
ปลาคอกะ
อืม ตัวงามเลย พอได้ปีง
พอดี แม่นจ้ะกินกับข้าวแลงเนาะ
แม่นครับ กินแล้วก็เละ แซ่บๆ ก็ได้มาสองสามตัว แต่ว่าบ่ได้ทาย เพราะว่าอยู่ไกลกันแห้งกับน้องเพื่อน รับเอาเขียดในหนีเลยใส่ ไปไปลุ้นกันหลังนาครับผม น้องเพ็ญ ตั้งถือขึ้น แต่ว่าบ่ตีเลยเอ้าหลุดช้ำ
รุดจ่อย
โอ้ยบอกบอกบอกอันนี้บอกข้าม เสียดายดิกำลังกินบ่ยักเนาะ
อืม
ไปไปล้างไหม น้องเพ็ญ
ปลายัง
เขาใส่ จับว่าเมีย ก็ได้บ่ถือ เรื่องมาหดมามาบอยู่ โอ้ตัวหน่อยครับ
กินเลิกบ่
โคตรง่ายนะ จับยาไว้มือหนึ่ง เป็นตัวล้างนาครับผม เบ็ดใส่บ่เบิดย่างจังซั่น
จีหาลัง
ตามเบิดก่อน นี่พ่อได้ปลดอยู่ครับผม แต่มีแต่ลูก
กำหัววิดหางบ่
กำหัววิทางเลยลุง เอาพ่อได้ตำน้ำพริก
ถือกว่าลัง
โมโห วันนี้อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อครับ ว่าถ้าได้บ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
บางเทื่อก็แล้วแต่ก็บ่ทันได้ยามยามมื้อเช้าก็บ่ทันรู้ คันบ่ถึงแนวนี้บ่คือสิบ่ยามอีกดอกคือรอบหนึง ยามรอบเดียวเท่านี้แล้วเนาะ
จ้ะ
ไปไปเบิ่งหลัง
มาพี่อ้ายมาพี่คือจังสีติงๆจ้ะ
จริงบ่น้องเพ็ญ แล้วคือเงียบ
เออบ้านได้ซื้อเบ็ดอยู่
บ่ โอ้ ก็ได้แล้วแรงอยู่น้องเนาะ มีแต่ตัวน้อยๆครับผม
อืมหน่อยก็เอา
มาบ่ถือว่างบนบ่น้องเพ็ญ
อ้ายหลังนี้มีรุ่นได้
ฮะ
หลังนี้
นี่อยู่
มีรุ่นแต่ว่า
ยังยึดสิลี
เห็นแต่ข้างขาว
ฮะ ก็มีติ่งๆอยู่
ๆอืมบ่ดิ้นเนาะ
โอ้
เบ็ดบ่หาวเลย
เบ็ดบ่หาว ถือแต่ใส่ไปผลบ่จักนี่
คือ
เนาะ อ๋อ ตอนนี้ก็โอเคอยู่ดอก ใส่ก็บ่ถือ กำหัวกับวิถาง พอได้ไปตำน้ำพริกเนาะ
จ้ะ
ครับหลายๆตัวอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยจะถ่ายเพราะว่า อยู่ไกลกันกับน้องเพ็ญเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
ลังนี่ถืออยู่ครับผม มาน้ำกันบ่ได้เนี่ยนี่จ้ะบ่ค่อยได้ทายปานใด เพราะว่าอยู่คนละฝั่ง เด็กเอาลงมานำแน่เล็กน้อย เพราะว่าอยู่เทิงบ่มีหม่องใส่ มาหาเหลี่ยมใส่แถวหวังลุมๆ ดูต่อหลังหนาเด้อ หลังที่ลูก
ตีงเลย จนมากสิเป็นปลาคอกัง
โอ้ป่า บ่มีเนาะว่างหมดไงเนาะ โอ้เบ็ดหักครับ
อืม
ดูกันต่อหลังหนาครับผม
อ่ะเผามาเร็วๆเร็ว
เอาไปยังเนาะ
ๆมาปลาดุกปลาดุก
ฮะ ก็ดูบนโรงเรียน
แมน
ไปเลย โอ้
ตัวกี่หลายแฮะตัวกี่หลายแฮะ
โอ้ยมันได้ควรเลย ตีนเสียนบุเข่งดอกคือเนี่ยนี่
คุณน่ะลอย บื้ย ตัวแหลก
ตัวแหลกแหกหมานปลาดุกครับผม
<laughs>
แต่ว่ามันเป็นลังแหลกเด้
ตัวงามเนาะ นี่แหละสิได้ปนแหลง
ลูกกี่ดินซะก่อน โอ้ย ก็ว่าแต่เพิ่นนี่แหละสิคัก
บ่มีเนาะ
บ่มีคือควร เอา ขึ้นบ้านย่างเสืออยู่ดอก
<laughs> ดึงกันต่อหลังหนาเนาะจ้ะ
ครับ ไปได้ไง โอเค
อืม เอาโลด ลอยอองลองอยู่ทั่วปูมือ
เออ
คักแฮะ
หมดมานหมดบัวไปสั่นละหากินหาอยาก
คือคือแน่กับปลาดุกว่าหันแล้วเนาะ <laughs>
ยังหลังหนึ่งถือบ่
บ่จัก
ไม่ฮะ
ลุ้นกันต่อหลังหนาเด้อจ้ะ
เอ้ยหลังหนึ่ง
เป็นมิดจีรี
เนี่ยที่ที่ลอย หลอนครับ
ร้อน
เมื่อกี้แล้ว
หาเขียดใจ
เขียดใส่ก่อนครับ เขียดไปใส่ อึ๊บ ให้ยุเกียมันหาง่ายแท้
จับในฝั่งห้วยฝั่งห้องเนาะจ้ะ
ตายเนาะ
หลังสุดท้าย บ่หลอน
บ่หลอนไป เปลี่ยนเหยื่อไปก่อน สรุปแบบได้ยอดมัน จะไล่ตัวอยู่แล้วน้องเพื่อนเนาะ แต่ว่าหาง พอได้กับเขาแรงครับผม ปลากัดไล่ตัวอยู่
เป็นปลาดุกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ปลาดุกปลาคอกะส่วนมาก ออกมายังเออ
มาให้เบิ่ง
สิหลุดมือ
ปลาคอกังก็ได้หลายอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยจะทายเนาะ ครับ ในคืนนี้ก็มานซำนี้มื้ออื่นจังรุ่นรุ่นต่อเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะได้แกงหนึ่ง
ครับผม ประมาณครึ่งกิโล <laughs> ถึงบ้านยังเสืออยู่ดอกเอ้า เอาเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับแกงแล้วเด้อครับพามากูเบ็ดบ้าน
ปลายังหลาย
ปลาคอกัง
ตายเขาเหรอ
ตายแล้วติดใหม่ รอบเสา รอบเสาบ่ คือบ่น้อนี่เนาะ
กินเลย ตัดเลยไหมฮะ
เสียดายเบ็ด
จะปากมัน
จะตัดคือว่า ต้องอย่าตัดครับผม ตัดเงี้ยๆจังต่อง่าย
หนุนกันหลังนาเด้อจ้ะ ขั้นเบ็ดโกงเลยนะจ้ะ
เอียนเนาะ เอ้า
อ๋อ บ่มีหยัง
นี่
ยามสวยบ่
มันเกิดมันจะซ้ำอีกเนาะ มีตัวบ่เนาะมัน ล่างนั่นถือน้องเพ่นนะ
ใช่
ล่างมือขึ้นล่างถือปลาดุกมือขึ้น
แม่นบ่ว่าแม่นถือปลาดุกอีกแล้วบ่
สู้เขามาถือกัน
อืม
ไป
ขั้นเบ็ดตีงตัวละ
อืมรอบเลย
อืมอืมไม่จังตีงค่อยๆ โอ้ย ปลาขาว
ตึก ปลาหางเหลือง กินเบ็ดเสยเห็น
เมื่อคืนถือปลาดุกเนาะจ้ะ
ไปล้างไม้ครับผม
ถือบ่หลาย เบ็ดวันนี้คือจางปาง
ยามมื้อเช้าคือบ่คือยามมื้อแลง
เป็นจังได้ลัง เอา
ทางนี้เอาเลย
มีตูตัวนี้
ตัวแล้ว ตัวแล้วครับ
กำหัววิดหาง
กำหัว <laughs> แต่ว่าอันแต่ว่ากระแสบอยู่
ปิ้งกระแสบต้มกระแสบเนาะจ้ะ
ลังหนึ่ง ถือปลากังบริทาย เก็บเลย เอาเบ็ดอยู่นี่นะลงมาอย่างที่เอามา นี่น้องเพ่นมาบ่ได้ครับ แต่ว่ามีอาการด้วยครับ น้องเพ่นลงมาบ่ได้ครับเพราะว่า ขับแคบ ผมก็ต้องมาเอง ผมน้องเพ่นรัดทั้งหมดเลย
ปลาหยังปลากังคือเก่า
กลางไปเก้า คุณลังหนึ่ง ถือว่า ครับผมเป็นรุ่น นี่ปลากับข้าว อืม กินเบ็ดไปครับ หล่อนไม่ได้หรอ ไปต่อล้างใหม่
ห้องไก่บ้าน
ต้องโดนครับ ตัวงามเลย น้องเพ่นอยู่พูด ไปหาน้องเพ่นก่อน ล้างนี่ ถึงเพื่อนน้องเพ่นเลย
ปลาหยัง
เขากะ
อ๋อปลากัง
เขาใส่เลย ตัวงามเลย
แพงหลังคนเนาะปื้ย
ใช่
หืม
ตัวนี้งามนี่ ตัวงาม
ตัวสนิทสามตัวพ่อป่น
อืม แม่นครับ
กินเลิกบ่
ไป ได้หลายแต้ม
ใช้ระเบิดอ้าย
นี่เดี๋ยว
คือบ่ล่ะ
บ่โอ้
นี่
ไปเบิ่งทาง เอ็นไปทางนั้นเด้อ
ร้อน
ติดสิงเข่งแล้วมื้อนี้ <laughs> อ่ะไอ้ดอกแหลแรงอยู่ น้ำที่ฟังกับไปยากครับผมเพราะว่า น้ำลายโอ้ยหกแค่ ตั้งแต่พน้ำลายบัด
ติง
เดี๋ยวพวกยางเนี่ย
เฮ้ยปลาคอกะ
มีตัวอยู่เนาะ เป็นบ้านยางเสืออยู่ดอก
แกงหนึ่ง
บ่บ่ปานใดครับผมแต่ว่าก็ลุยเต็มที่อยู่ แต่ว่าเมื่อคืนว่าเพิ่นบ่ถือก็ ยามรอบเดียวครับผม
ได้กว่านี้อยู่เนาะจ้ะ
เมื่อคืนถือแน่กว่านี้
เบิดแล้วบ่เบ็ด
ยังยังยังอีก ยังอีกหลังนึง
คือเลิกแถวบ้าน ถึกบ่
บ่ทางนี้บ่เอาโอ้ยหลอน โอ้ยเด็กทำเลย รุดเลย รุดเลยเนี่ย เสือกฟูเลย ไป ไว้กลับ นี่ครับ มื้อนี้บ่ปานใดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับแต่ว่าก็สิมาแก้ตัวใหม่อยู่ครับ
<laughs> บ่แม่นสิเอาสุมไฟถิ่มซะบ่ล่ะ
บ่
เบ็ดบ่มาน
<laughs> เออมานปานนี้ล่ะ เดี๋ยวขาบอยู่ ไปเมื่อ ผม เอาละเอาละคุณแห้งแล้วนะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกครับผมมีปลาดุกเด้อครับมื้อนี้
ยอดได้ยอดมาน
ยอดได้ยอด
ทางกลางคืนกับยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ
แม่นครับจะได้ซ้ำนี่แหละครับผม
นี่ประมาณโล
ประมาณโล
ก็เฮ็ดกินแน่เนาะจ้ะ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแน่
แม่นจ้ะ
ครับ แล้วก็ได้
พอแล้วแรงแล้วง่ายอยู่เนาะจ้ะ
ครับขึ้นบ้านยังเสืออยู่ครับผม บางหลังกับบ่ได้ถ่ายครับผมเพราะว่า ค่อนข้างหกแล้วกันน้องเพ่นกันลงน้ำน้ำบ่ได้ ผมก็ลุยเลยลุยในน้ำไปเลยก็มี ครับผมอ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองในทองครับผม ให้บุญคำบุญสู้ครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ